สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เต็นท์ใหม่มาตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Landwolf เดี๋ยวเรามาดูว่าในนี้เขาให้อะไรมาบ้าง ก่อนอื่นเราก็เอา เต็นท์กลางออกมาก่อนเลย หาหัวหาท้ายว่าเราจะเอาหน้าหันหน้าไปฝั่งไหนครับผมหันหน้าฝั่งนี้แล้วกัน โอเคครับ จุดสังเกตง่ายๆในการปักสมอบกก็คือเราจะปักตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาต่อโค้ง และโค้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปเลย อันนี้ก็คือเสาครับ แล้วก็เสียบเข้า อย่างนี้
A few moments later.
เรียบร้อยครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ถ้าคนเดียวนี่เอาเรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ โอ้โห อันนี้เป็นออนนิ่ง เราขึ้นออนนิ่งเลยดีกว่า เขาก็จะมีรูเสียบนี้ให้นะครับเนี่ย เป็นเหล็ก ส่วนปีกฝั่งนี้ถ้าใครมี tarp ก็เอาไม่ใช่ tarp เสา tarp ครับใครมีเสา tarp ก็เอามาตั้งอีกได้ แต่ถ้าใครไม่มีก็เป็นเชือกรั้งก็ได้เดี๋ยวผมจะลองดึง ให้ตึงทุกจุดแล้วกัน ด้านข้างครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็เป็นหน้าต่าง ก็เป็นเหมือนออนนิ่งด้านหน้าครับ เป็นหน้าต่าง แต่ยังเป็นหน้าต่างที่ยังปิดจากด้านนอกอยู่นะครับ ยัง ส่วนเป็นของส่วนตัวห้องนอนครับ ยังไม่ได้ปิดจากด้านในเนาะ แต่ไม่ใช่ปัญหาการใช้งาน แค่ออกมาปิดหน่อย ถ้าเราไม่ขี้เกียจไปถ้าไม่เมานะ อันนี้เป็นมุ้ง
นี่มันจอดอีโคคาร์ได้เลยเนี่ย เฮ้ย ซื้อไปทำเต็นท์จอดรถอีโคคาร์ได้ว่ะ ไซส์นี้เลยนะ
มอไซค์บิ๊กไบค์นี่2 คันได้เลย
เลยนะ
มุ้งถ้าเรายังไม่ใช้งานเราใช้ตรงส่วนข้างหน้านี่เป็น นั่งเล่น เราก็พับมุ้งไปก่อนนะครับ ผม สูงประมาณ175 107ประมาณ175ก็โหเหลือๆเลยนะครับเขาจะมีเส้นวัดมาให้ครับนี่ สังเกตดูเส้น เหมือนเป็นเส้นตารางบอกว่า ส่วนนี้กลาง inner นะ ตรงนี้เป็นช่องกลางนะ ผมเปิดหน้าต่างก่อน โอ้หน้าต่างก็มีมุ้งรอบด้านครับไม่ต้องกลัวร้อน ไม่ต้องกลัวร้อน ก็สามารถพับเก็บเข้าอย่างนี้ได้หรือใครบอกว่าโอ้ย ไม่เอา อึดอัด เปิดเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเปิดให้ ทางนี้เขาก็สามารถ เปิดยาวไปเลยอย่างนี้ครับ นี่ นะ เข้าทางนี้ก็ได้หรือจะเข้าข้างหน้าก็ได้ เราก็พับเก็บซะหน่อย แต่ตอนนี้ไม่รู้ใครอ่ะ เหยียบเต็นท์ผมครับ <laughs> ใครไม่รู้เจิมเต็นท์ผมนะ ต่อไปก็เป็น inner ครับ เมื่อเราขึงเสร็จแล้วเราก็ มาลองดู inner กันหลักการ ง่ายๆว่าไหนอยู่ข้างหน้าข้างหลัง สำหรับผมนะ คือ ตรงไหนมีประตูอันนั้นคือข้างหน้า นะเราก็ดูว่าตรงไหนมันมีประตูมีหน้าต่าง ส่วนตรงไหนไม่มีหน้าต่าง ก็น่าจะอยู่ด้านหลังแหละไม่ใช่หน้าต่างประตูผู้ผิดครับตรงไหนมีประตูน่าอยู่ด้านหลังเขาจะให้ ตัวนี้มาครับ เป็นตัวเหมือนล็อกอะ เราก็มาเสียบเลยด้านหลัง ข้างหลังก็จะมี ที่เป็นตัวเมียอยู่อันนี้เป็นตัวผู้นะเราก็เสียบเข้าไป เราก็ดึง ดึงให้สุดดึงให้ตึง แล้วก็ทำแบบนี้อีกด้านหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ดึง โอเคจากนั้นเราก็ ข้างบน เขาจะมีตัวเกี่ยวให้เรา เราก็เกี่ยวตรงกลางก่อน เกี่ยวตรงกลาง ก็มาด้านข้างครับ มันจะเป็นยางยืดๆเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัวว่าหูจะขาดนะมันเป็นยางยืดอยู่ ก็เกี่ยว ให้ครบมันจะมี3ลูก3ด้าน ข้างหน้าเราเกี่ยวข้างหลังก่อนเพราะว่าถ้าเกี่ยวข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าลำบากครับ ส่วนข้างหน้าเราเกี่ยวเลย ทีนี้เราจะตรงกลางหรือว่าตรงไหนก่อนก็ได้ครับ เพราะว่า เรา มีข้างหลังเป็นเกณฑ์ละ เกี่ยวให้ครบ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้เสียบเหมือนกัน แล้วก็เสียบให้ครบ จับตรงนี้ดึงมานี่หน่อยจะได้ดึงง่ายๆ โอเค นี่ก็เป็นประตู ประตูก็จะมี มุ้ง แล้วก็มี ผ้าข้างในไว้กันแสง ว่าไม่ให้ใครเห็นเวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือว่าทำกิจกรรมอะไรข้างในครับ ที่ว่าไม่อยากให้ใครเห็น ผมมาดูข้างในนี่ครับ กว้างเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าเรานอน แนวนี้ ผมสูงประมาณ175นะ เดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดู ถ้าเอาหัว มาทางนี้ โอ้โห ได้3คน4คนนะ ถ้าเอาสบายๆก็2คนนะครับ สบายๆก็2คนแล้วมีพื้นที่เก็บกระเป๋าเก็บ สัมภาระอะไรเก็บของของเราได้อีกเยอะเลย ของที่แบบว่าจำเป็นแบบไม่อยากให้ใครเห็นอะไรเงี้ยได้ หรือแนวนี้ แนวนี้ขาก็จะเหลือเยอะหน่อย แต่ถ้าแนวเรานอนแนวนี้เราอาจจะนอนได้แค่2คน แต่ถ้าเราเอาขาไปหน้าประตูเราอาจจะนอนได้3คนเลยนะครับ โอเคครับ
ฟังเหมือนกัน
เราก็สามารถเปิดหน้าต่างได้ทั้งสองฝั่ง ถ้าร้อนก็
เปิดเลย
เปิดแล้วก็มีที่เก็บเหมือนเดิม แล้วเขามีนี่ให้ด้วยนะเนี่ยด้านข้างนะครับ
เป๋า
ไว้เก็บพวก โทรศัพท์มือถือ เก็บกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยครับ ก็โอเคอยู่เหมือนกันครับ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันครับ
ใหญ่ใหญ่
ตอนซื้อมาที่แรกผมคิดว่าเล็กนะ โอ้อ้าวนี่
ไฮไลท์เลย
ฝั่งซ้ายนี่ก็โหเก็บของได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่
โอ้โห มาดิ
ลองมาวางจัดของดู ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ใครชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับ กับการรีวิวแล้วก็การพาไปเที่ยวของเรา แบบทุลักทุเลแบบนี้แหละครับ นะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ